ค่ะ วันนี้พวกเราจะมารีวิวผักหวานกันนะครับ
วันนี้ หวานเหรอ
โรงเรียนนี้ชื่อว่า โรงเรียนผักหวานที่ดีที่สุดในโลก
โรงเรียนผักหวาน
ใครๆก็อยากมาเก็บทั้งสิ้น ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ตามมาค่ะ
นี่คือต้นสะเดา
ต้นสะเดา
ผักหวาน
เราไปเก็บผักหวานกันไหม
ผักหวาน ผักหวาน แล้วก็ ตรงนั้นคือบันไดของตะกล้องที่ตะกล้องชอบ เอิมปีนเก็บเก็บผักหวาน
หวาน บักหวาน
ผักหวาน
หวาน
แล้วต้นใหญ่ๆนี่คือต้นสะเดา แล้วนี่ก็คือต้นไม้
ต้นผักหวาน
ต้นผักหวาน มาดู บรรยากาศตรงนี้กันนะครับ ตรงใหญ่ๆนี่ให้ใช้เหยียบเผื่อคนจะตกนะครับ
นี่คือบันไดทางขึ้นไป
ตรงนี้คือต้นผักหวานที่สวยงามที่สุดในโลก ตะกล้องตะกล้องถ่ายทางนี้ทางนี้ทางนี้ อืมนี่คือต้นผักหวาน
โอ้ย
สุดหรู
มันติด
แล้วพวกนี้ก็เป็นต้นผักหวานทั้งหมดเลย อุ้ยพี่ออมให้พ่อไทยเรา นี่คือต้นผักหวานทั้งหมดเลย แล้วรายการนี้ก็ขอจบไปในรายการนี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
แล้วขอไปเก็บผักหวานต่อนะคะ บ๊ายบา
บา
ย
ย